คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมจะเป็นวิดีโอที่ผมจะไม่ได้มารีวิวตัวละครนะครับแต่ว่าอธิบายรายละเอียดทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับอัปเดตนี้นะครับเท่าที่ผมรู้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอขึ้นภาพอันนี้ก่อนนะครับสำหรับอัปเดตนี้ครับมีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผมอย่างแรกเลยนะครับ challenge สามนะครับเป็น Beast นะครับจะได้ orb นะครับถ้าเกิดเราเล่นผ่านนะครับวิธีการผ่าน Beast ก็จะคล้ายๆกับ challenge สองเลยนะครับผมก็คือต้องใช้ตัวที่มีสถานะในการตีนะครับผมเพื่อที่จะฆ่าตัว Elemental ได้ต่อมานะครับผมก็คือการเปิดของขวัญนะครับแล้วก็อีเวนต์สำหรับคนที่ชนะนะครับก็สำหรับคนที่ชนะเนี่ยก็จะได้ตัวชื่อว่า Growther นะครับผมจากเจ็ดบาปนะครับซึ่งเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งอะไรเพียงแค่ว่าเป็นตัวสะสมนะครับเป็นของ reward ส่วน Open Gift เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับก็จะได้ทั้งสามตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับซาโบเป็นตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็ unit ใหม่นะครับผมก็จะมีทาฟาก้ารอนะครับผมสุกุนะนะฮะแล้วก็ทั้งคิดนะครับผมหรือว่าคิดทีนะฮะสำหรับรอเนี่ยถือว่าเก่งพอสมควรเลยสุกุนะนี่น่าจะต้อง buff หน่อยนะครับสำหรับทั้งคิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสามดาวที่ใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็อีเวนต์ใหม่นะครับผมเป็นอีเวนต์ในการสังเวยนะครับก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับจะง่ายมากเดี๋ยวผมจะขออธิบายในวิดีโอนะฮะต่อมาครับ orb ใหม่ครับจะมี orb Rose Orb นะครับ Moon Orb แล้วก็เป็น orb สำหรับกอนนะครับผมต่อมานะครับต่างๆมากมายก็จะเป็น emote ใหม่นะครับแล้วก็จะมี Lightning นะครับก็คือพวกสีสันในแสงเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็จะทำการเอาอีเวนต์ก่อนหน้านั้นเอาออกไปนะครับแล้วก็จะมีโค้ดอัปเดตนะครับผมจะให้ขึ้นมาสองโค้ดนะครับ September Update ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ No Shutdown Server อะไรประมาณนี้ก็คือเดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างหน้านะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวแบบละเอียดกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับ unit ใหม่ที่เข้ามานะครับอย่างที่ผมบอกไปครับก็จะมีลอนะครับผมมีทาฟังก้าลอนะครับจะมีโกเทนคูดนะครับผมที่ได้จากการ evo ของโกเทนหรือทังนะครับ evo ขึ้นมานะครับอันนี้นะครับจะกลายเป็นโกเทนคูดแล้วก็จะมีทังนะครับซึ่งตัวทังเนี่ยผมไม่มีให้ทุกคนนั้นได้ดูนะเอาเป็นว่าตัวสามดาวที่พอใช้ได้อยู่นะครับส่วนต่อไปก็คือสุกุนะนะครับผมสำหรับสุกุนะเนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่ามันต้องได้การ buff สักนิดหนึ่งนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันยังอ่อนไปนะครับแต่เป็นว่าตอนนี้ผมยังไม่มี unit ที่จะมา evo ให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับสำหรับตัวใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับเราจะมาดู reward ของ gift บ้างนะครับเพราะว่าตัวกล่องของขวัญเราได้อะไรบ้างนะครับสำหรับกล่องของขวัญนะครับผมอันแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ครับผมพระเอกจากเฟสนะครับตัวนี้เป็นตัวต้นเกมสำหรับมือใหม่เนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนะครับแทนเกตได้แต่ว่าถ้ามีเกตก็เกตก็ดีกว่านะครับหรือว่ากิลกาเมสดีกว่าต่อมาตัวที่สองครับผมตัวที่สองก็สำหรับตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับสำหรับใครที่ลองเล่นแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะตัวที่สามนะครับซาโบหรือว่า Fire King นะครับตัวนี้เป็นตัวเผาแอร์ที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับ ต่อมาเรารีวิว orb บ้างครับผม orb แรกนะผมชื่อว่า Rose Orb นะครับ Rose Orb เนี่ยใช้ craft สามพัน นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้จะใช้ craft สามพัน สามารถฟาร์มได้ craft ได้แล้วหรือว่าใช้เพชรซื้อได้นะครับ ตัวที่สองครับผมตัวนี้ครับ orb ตัวนี้นะครับใส่กับกอนนะครับผมบอกเลยว่ากอนนี่ โอ พี ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะก็สามารถซื้อได้โดยใช้เพชร สองพันห้าร้อย ในการซื้อนะครับต่อมา Moon Orb นะครับสำหรับหลายคนนี่ไม่ค่อยรู้นะครับว่า Moon Orb นี่ทำอะไรได้นะครับสำหรับ Moon Orb นะครับใส่กับโกคู Alternative นะครับผมหรือว่าโกคูภาค จี ที นั่นเองนะครับในการ craft เนี่ยใช้เยอะมากนะครับแต่ว่าใช้เพชรได้เช่นกันนะครับก็คือใช้ เก้าพัน เพชรนะครับซึ่งผมก็ซื้อไปแล้วนะครับสำหรับแต่ละ orb นั้นจะเพิ่มอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ Rose Orb นะครับผม Rose Orb เนี่ยจะเพิ่ม damage base ของ Super Saiyan Rose นะครับผมห้าร้อยนะครับเวลาเราวางไปแล้วเวลาอัปเกรดเนี่ยจะเพิ่ม สองพัน เลยนะครับ สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งมันแรงมากๆนะครับส่วนวิดีโอรีวิวเดี๋ยวผมจะทำทีหลังนะครับต่อมานะครับผมสำหรับ orb ของกอนนะครับเวลาเราวางไป damage ของกอน base เนี่ยจะเพิ่มเลยนะครับ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ว damage อัปเกรดเนี่ยจะเพิ่ม หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่ากอนโอเคขึ้นไหมกอนโอเคขึ้นครับแต่ว่าก็ยังอัพเยอะอยู่เช่นเคยครับเหมือนเดิมต่อมา Moon Orb ครับผมสำหรับ Moon Orb เนี่ยง่ายๆเลยครับใส่กับ Goku Alternative นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Goku Alternative เป็นแบบไหนนะครับ Goku Alternative ก็คือ Goku ร่าง จี ที อันนี้ครับผมก็พอถ้าเราใส่ไปเนี่ยเราจะกลายเป็นลิงแดงนะครับผมแต่ว่าในเกมเป็นลิงทองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นแบบ baby สิงหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะเป็นว่าถ้าใส่ไปเนี่ยบอกเลยว่า orb ตัวนี้ meta นะครับ meta มากดีมากๆด้วยนะฮะแต่ว่ามันแพงพอสมควรเลยนะครับทำไมถึงเป็น Moon ก็คือโงกุลเวลามีหางแล้วมองไปบนดวงจันทร์เนี่ยจะกลายเป็นร่างเป็นลิงยักษ์นะฮะและส่วนนี้ก็คือ orb ทั้งหมดนะครับของตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวสำหรับอีเวนต์ใหม่นะครับวิธีการดูอีเวนต์นะครับวิธีการดูอีเวนต์นะมาที่ปุ่มฟันเฟืองครับกดเลยครับ พอเรากดขึ้นมาตรงนี้นะครับมีอีเวนต์นะครับให้กดเลยเป็น Bottle Event นะครับก็เป็นคล้ายๆ The Summoner นะครับจะเป็นเหมือนการสังเวยตัวนะครับเพื่อที่จะได้ตัวมานะงงไหมอาจจะงงนะครับผมง่ายๆเลยนะครับการที่เราเอาตัวนะครับตั้งแต่สามดาวขึ้นไปเนี่ยเป็นตัวละครในการ summon เท่านั้นนะพอเราเอาตัวพวกนั้นอ่ะมาทำการสังเวยนะครับเราจะได้ตัวใดตัวหนึ่งมานะครับซึ่งตัวใดตัวหนึ่งนั้นมันมาจากไหนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มนะครับตัวขึ้นมาก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะ อ่าเพื่อที่จะเอาไปทำการ สังเวยนะครับผม โอเคเราช่างมันนะครับเราไม่ได้สนใจว่าเราจะเอาตัวอะไรนะครับวิธีการเข้าไปสังเวยนะครับก็ด้านขวานะครับจะมีแสงขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับ ข้างๆ shop นะฮะเราก็วิ่งมาเลยครับ กดเข้าไปครับพอกดเข้ามาเนี่ยให้ทุกคนเดินเข้ามานะครับสังเกตดูดีๆที่กระเป๋านะครับผมจะเดินถอยออกถอยออกพอถอยเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเงาตรงนี้เห็นไหมตรง inventory นะครับแปลว่าตอนนี้เราสามารถกดเพื่อที่จะสังเวยของในตัวได้แล้วนะครับแต่ว่านี่คือไม่สามารถกดสังเวยได้นะ เพราะว่ามันไม่มีเป็นสีตรงนี้ พอเราเข้าเป็นสีเนี่ยพอเรากดไปเนี่ยมันจะเป็นการสังเวยได้นะครับ ก็โอเคเราจะมาทำการสังเวยบางตัวนะครับผมสามารถสังเวยตั้งแต่สามดาวนะครับเราจะทำการสังเวยเซนคูไปนะครับแล้วดูเราจะได้ตัวอะไรนะครับพอเรากดไปเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเกิดเรากดสังเวยไปเนี่ยตัวนี้มันจะหายไปตลอดเลยนะแต่เราจะได้ตัวใหม่แทนเราก็กดไปเลยครับเราไม่ได้สนใจอะไร พอเราสังเวยมาเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับซึ่งตัวพวกนี้มันจะแรนดอมไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าใครที่ได้ตัวอะไรก็อย่าลืมที่คอมเมนต์กันด้วยด้วยนะผมก็ลองใหม่อีกทีครับพอขึ้นเงาครับกดครับ กด last ครับ แล้วกดครับตัวนี้ครับเราไม่สามารถเอาตัวที่ ได้มานะครับในการอัญเชิญอีกรอบหนึ่งไม่สามารถทำได้นะครับ มันจะขึ้นว่าเราไม่สามารถสังเวยได้ วิธีการสังเวยก็คือต้องใช้ตัวในตู้เท่านั้นนะ ในตู้นี้เท่านั้น ตัวกิกกี้ก็ไม่สามารถสังเวยได้นะครับทุกคน โอเค แล้วกดมาครับ เลือกอันนี้ครับ กดสังเวยครับ สังเวยไปเลยนะ ก็จะได้มา อย่างที่บอกครับ มันจะ random ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเกิดถามว่าอยากจะได้ตัวห้าดาวนี้ต้องทำยังไงเหรอพี่ ก็ง่ายมากเลยครับทุกคน เราจำเป็นต้องใช้ตั้งแต่สี่ดาวขึ้นไปนะครับผม สี่ดาวขึ้นไปหรือว่าห้าดาวเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดสี่ดาวอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมกดไปเนี่ยผมอาจจะมีโอกาสได้ห้าดาวนะครับ เห็นไหมผมก็จะได้ห้าดาวมา ซึ่งถ้ายิ่งดาวเยอะนะครับ การสังเวยไม่มีการันตีนะครับ ว่าเราสังเวยครบสี่ตัวห้าตัวเราจะได้ตัวห้าดาวตัวหนึ่งไม่มีนะครับ สามารถสาม สามดาวก็สามารถได้ห้าดาวเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาโอบิโตะนะครับ สังเวยให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับว่า มันจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับโอบิโตะห้าดาวนะ ผมสุ่มไป ผมอาจจะได้โอบิโตะ เอ้ย ผมอาจจะได้ห้าดาวตัวอื่นก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้ นี่ผมยังผมได้กอนมานะครับ ซึ่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ โอเค แต่ในวิดีโอนี้นะครับผมผมจะไม่ได้มาสังเวยทุกคนนั้นได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสังเวยให้ทุกคนนั้นได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะมาดูกันว่า เราจะมาดูกันว่าตัวที่เราเอาสังเวยเนี่ยแล้วเราได้มาทั้งหมดมีกี่ตัวนะครับ แล้วมีตัวอะไรบ้าง เรามาดูกันครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือเกนนะครับผม หรือว่ากอนนะครับร่างแอนยูนิฟอร์ม เป็นตัวสี่ดาว เซนคูนะครับผม แมดบูลลี่นะครับสามดาวครับ ต่อมาห้าดาวนะครับ เป็น General Hawk ก็คือเป็น Falcon นะครับผม Falcon ที่ที่เปลี่ยนชุดนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาจะเป็นแฟนซีนะครับเอ่ออันนี้ผมไม่รู้นะว่าจากเรื่องอะไรนะ แต่ว่าเปลี่ยนชุดแล้วใส่เสื้อใน อันนี้ผมก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่า <laughs> ก็นั่นแหละครับ แล้วก็จะเป็นนัตสึนะครับ Alternative นัตสึนะครับ ต่อมาจะเป็นมิฮอคนะครับผม มิฮอคตัวนี้เป็นตัวตีแอร์นะครับ base จะเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนแค่ชุดเฉยๆนะครับ เป็นชุดแบบโคตรเท่เลยเป็นคาวบอยนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวนี้ครับจากเรื่อง Full Metal Alchemist นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นบาปของอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายครับชื่อว่า Wooden Master นะครับ ก็คือไอ้ Wood Master เนี่ยก็คือคาถาไม้นั่นแหละ เป็นตัวสี่ดาวที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้เอาสามดาวนะครับของท่านที่สุ่มได้จากตู้อย่างเช่นอันเนี้ยนะครับไปสุ่มนะครับไปกดสังเวยมานะครับแล้วก็จะได้มา ไม่ใช่ตัวสุดท้ายสิ อันนี้คือตัวสุดท้ายของจริงครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นตัวจากเรื่อง Hunter Hunter นะครับ เป็นตัว meta แน่ๆ น่าจะ meta แน่ๆ เพราะว่า summon แบบโหดมากๆครับ เป็นตัว summon นะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอรีวิวอีกทีหนึ่งนะฮะ และนี่คือทั้งหมดนะครับ จะมีทั้งหมดประมาณหนึ่งตัวนะครับสองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว ประมาณแปดตัวนะครับที่อยู่ในตู้สังเวยนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่อยู่ในกล่องอีกนะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะมีเอ่อเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ได้คนชนะอีเวนต์นะครับจะเป็นตัวโกเทอร์นะครับเป็นตัวสะสมเฉยๆนะฮะถ้ารวมๆแล้วจะมีประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตัวนะครับในอัปเดตนี้นะฮะแต่ว่าผมจะรีวิวตัวหลักๆเท่านั้นนะครับตัวพวกสามดาวงี้อาจจะมารีวิวทีหลังแบบเป็นเซตๆเอานะฮะและสำหรับ challenge ใหม่นะครับ challenge สามนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับพอเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนครับอันนี้ bug เฉยเลย challenge สามนะครับก็อยู่ใกล้ๆ challenge สองเลยครับทุกคนก็เดินขึ้นทางงูเลื้อยมาเรื่อยๆเลยนะขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ผมจะผ่าน challenge หนึ่งแล้วโอเคอันนี้คือ challenge สามนะครับ ตรงนี้จะเป็น challenge สามนะครับ อย่างที่บอกครับใช้ตัวพวกตีสถานะเข้าไปตีได้นะครับ เป็นพวก Elemental อะไรพวกนี้ก็เอาสถานะไปตี หรือว่าใช้ตัว beast ก็ได้นะครับ ส่วน World สองเนี่ยต้องรออัปเดตหน้านะครับ ไม่รู้ว่าอัปเดตหน้า World สองจะเป็นแบบไหนครับเราติดตามกันดูนะฮะ และถ้าผ่าน challenge สามนะครับ เราจะได้ออฟของอิจิโกะร่าง Dark มานะครับผมสำหรับอิจิโกะเวลาเราใส่ไปเนี่ยจะเพิ่ม damage base สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ damage อัปเกรดจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ พร้อมกับ slow effect นะครับในการอัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับผม อัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ slow ของตัวแอร์นะครับ บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญช่วงท้ายๆใช่ไหมสำหรับออฟตัวนี้ก็จะมา slow กันแล้วนะครับ ก็ในวิดีโอนี้ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมที่จะกดไลค์กันเยอะๆกันด้วยนะครับ แล้วอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ ก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย